Luxplorer Hangout อี พี นี้นะคะ ต้าก็จะพาทุกคนนะคะ มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ กับการทานอาหาร คราวนี้นะคะต้าอยู่ที่ North Gastronomy of Lanna นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นอาหารเหนือ แล้วก็เป็นอาหารเหนือที่เป็น Fine Dining ค่ะต้ายังมากับ Celebrity สาวสวยนะคะ อีกสองท่านนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นน้องที่สนิทมากๆเลย แต่จะเป็นใครนั้นเนี่ยต้องติดตามกันก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะต้าก็อยู่กับ Celebrity น้องรักสองคน และวันนี้นะคะก็เป็นอาหารเหนือ Gastronomy of Lanna ซึ่ง
ค่ะ
อืม
เป็นอาหารเหนือ Fine Dining อยากให้ทั้งคู่แนะนำตัวกับทุกคนของ Luxuo ให้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดาต้าดารัญชรัตน์นะคะ
สวัสดีค่ะเก๋นะคะณัฐนินคุณาธนานะคะ
ก็ดาต้านะคะ ตอนนี้ทำอ่าจิวเวลรี่ด้วยนะคะอา
นี่นะคะ
ตอนนี้เก๋จะมีทำอ่าหลักๆครูสอนโยคะซึ่ง mostly ก็คือจะสอนเป็นพวกแบบว่าเป็น private class
Private โดยปกติเนี่ยเป็นคนแบบ hang out ยังไงกันบ้างอะไรเงี้ย
เก๋ชอบการนั่งดื่มนั่งกินนั่งชิลตามร้านตามบ้านเพื่อนจะไม่
อือหือ
อ่าจริงๆใกล้เคียงกับตาเลยดาต้าล่ะ
ได้แบบ เออ
จริงอ่ะดาต้าจะมีหลายโหมด ใช่ไหมจะมีช่วงที่เราก็แบบ เฮ้ยอยากปาร์ตี้อยาก extrovert แต่ว่าแบบจะให้ปาร์ตี้ตลอดเวลาก็ไม่
อ่า
ก็ไม่ได้ต้าก็อยากจะบอกว่าที่ต้าพามาร้าน
ไหว
North Gastronomy of Lanna เนี่ยก็เรียกว่าเป็นร้านอาหารเหนือ Fine Dining ที่เดียวและที่แรกในประเทศไทยด้วยนะ
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ก็เป็น experience ครั้งแรกของต้าเลย
อือหือ
ในการรับประทานอาหารเหนือที่มีความเป็น Fine Dining ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบอาหารเหนือ เนื่องจากคุณแม่กับคุณยายเป็นคนเหนือ ใช่ และที่สำคัญคือต้ารู้ว่าดาต้าเนี่ย
ก็คือคุณย่าก็เป็นคนเชียงใหม่แล้วเมื่อกี้เราคุยกัน
อุ๊ยคุณยายต้าก็เป็นคนเชียงใหม่
เออเราก็เลยแบบว่าโอ้เราเป็นพี่น้องแบบสาวเหนือที่พลัด
สาวเหนือ
เอ้ย
นี่ไง
พรากไง
หิวพอดี
นะกีตาร์กับดาต้าเป็นพี่น้องที่พลัดพ่รากกันเก๋เนี่ยรับประทานอาหารเหนือหรือเปล่า
อ่าใช
อ่าแน่นอนมันมีเมนูประจำเก๋ของอาหารเหนือที่เก๋ชอบกินก็คือน้ำพริกอ่อง
จริงๆร้านนี้เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วเองคือเดือนธันวาและที่สำคัญเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เป็นเจ้าของร้านไม่ได้เป็นเชฟ
อ่ะ
เป็นคนเหนือ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากทานอาหารเหนือในกรุงเทพที่มันมีรสชาติแบบ
อืม
authentic นิดนึง
อืม
ดังนั้นเนี่ยนี่คือจุดมุ่งหมายของเขาในการเปิดร้านนี้แล้วจริงๆเขาก็ทำได้ดีทีเดียวนะมาพูดถึงขนมปังกันดี
โอเค
ค่ะ
กว่าเริ่มหิวแล้วเนาะ
ค่ะ จะบอกว่าตั้งแต่เขาวางเมื่อกี้เราก็ได้กลิ่นแบบโช่ยมาหอมเตะจมูก
หิว ใช น่ากินมาก
อ่าแล้วตอนนี้นะคะเราก็เข้าถึง amuse-bouche ของเรานะคะ
อืม
ทุกคนต้องนี่อุ้ย
ว้า
น่ารักเชียว
ว
ตัวนี้เป็น amuse-bouche นะครับผม amuse-bouche ของเราจะประกอบไปด้วยคอนเซ็ปต์คือหนุนนำลาภลอยครับ
อื
ตัวซ้ายมือจะเป็นมูสขนุนครับ
ม
ข้างล่างจะเป็นทาร์ตอ่าใบชะพูนะครับ
อืม
ส่วนตัวขวา
อืม
อืมก็ว่าเราได้กลิ่นใบชะพู
มือจะเป็น
อืมอืม
ส่วนตัวขวาจะเป็นลาบปลาครับลาบปลาทอดครับ ข้างบนจะเป็นผงมะแขวนครับผม
มันให้ความกรึบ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 อะตรงข้าวเขาอะค่ะกลาง
อืม ดี
ไก่
เมืองด้วย
มากเลยอ่ะขนุนอันเนี้ยคือ
อาหาร
เขามีความพริกแกง
อืม
นี่ต้าเป็นคนชอบกินแบบตำขนุนทางเหนือ
อื
ดังนั้น
ม
อืม
ต้าว่าอันนี้น่าจะมีความตำขนุน
คือพอมันได้ความพริกแกงเข้าไปอ่ะมันลงตัว
หอมดี
มันลงตัวมากรู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยวันนี้
มากเลย อืมดีมากเลย
เขาจะเสิร์ฟละแปดคอร์ส
อืม
ซึ่งต้าได้ยินมาว่าทุกๆสี่เดือนเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเมนู
อืม
อันนี้นะคะจานที่สอง
Presentation น่ารักมากเลยอ่ะ
เนอะมันก็ได้ให้ให้อารมณ์เหมือนกับทางเหนือเนอะจริงๆแล้วอะ
มัน
สำหรับตัวนี้จะเป็นข้าวส้มไทยใหญ่นะครับผมเป็นข้าวส้มมันจะคือข้าวที่ข้าวญี่ปุ่นครับที่ปลูกปลูกทางเชียงรายนะครับส่วนตัวข้างๆจะเป็นข้าวแคบครับหรือจะเป็นตัวข้าวเกรียบของทางภาคกลางครับข้างล่างจะเป็นตัวไก่แม่น้ำโขงครับคือสาหร่ายน้ำจืดครับ
อืมพอข้างบนอ่ะแล้วมาเจอกับอีกกรอบๆอ่ะยศรสชาติแต่ละส่วนพอมาประกอบมันแยกกัน
อืม อืม texture มันดี
ใช่แต่พอเวลามันแบบปุ๊บอะแล้วมันแบบได้อีก feel หนึ่ง
สำหรับตัวคอร์สนี้นะครับจะเรียกว่าซาจิ้นครับผม
ซาจิน
ซ่า
และเราเสิร์ฟมาคู่กับตัวมะเขือเทศซาซ่านะครับกับซอสอะโวคาโดครับ
เรา
เมื่อกี้เห็นหน้าดาต้าตอนกินคำแรกแล้วดาต้าก็แบบ
มันดีมากใช่ดีเป็นดี
อร่อย feeling เก๋อะมันเหมือนทาท่าจริงๆแต่มันมีความทาท่าแบบ
มัน มันมันนิดนึงเนาะ
ทาท่ารสชาติไทยอะ
จานเป็ดตัวนี้เราเสิร์ฟ คอนเซปต์เราเราเสิร์ฟเป็นตัวอกเป็ดซูวีนะครับ เสิร์ฟคู่กับผักรวมนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอามา sauté มาผัดนะครับ เห็ดรวมเราผสมสามเห็ดนะครับ มีเห็ดนางฟ้า เห็ดออรินจินะครับ แล้วก็เห็ดแชมปิญอง
เก๋
แต่ว่า layer เป็ดมันแบบ
ดีแบบคือตั้งแต่กิน fine dining มามีสองร้านที่ทำให้เก๋กินเป็ดแล้วโอเค อืม
อืม
อันนี้โอเคไม่มีกลิ่น
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นเมนูขั้นก่อนของทูเลนะครับผมตัวนี้จะเป็นซอเบต์สับปะรดทูเลครับผม
อืม นั่นไง
อืมสับปะรดฟูแล
ตัวนี้จะประกอบด้วยข้างล่างจะเป็นตัวข้าวแต่งงาขี้ม่อนนะครับ
อุ้ยเย็น
ส่วนข้างบนน่ะจะเป็น น้ำผึ้งป่าครับเสิร์ฟในรูปแบบโคเวียใช่ครับคาเวียครับวิธี
ข้างบน
เก่งจริงเลย
รู้เลยเนาะ โหดีมากเลยค่ะทุกคน
อืม
โอ้ไม่ละ so good
มันล้างปากจริง
สำหรับตัวนี้จะเป็นข้าวซอยกุ้งแม่น้ำย่างนะครับ
สวยมาก
โดยเสิร์ฟคู่กับตัวเส้น angel hair ครับ
อืม
ไหนเก๋อร่อยไหมยังไง
ดีมากเลยค่ะทุกคน
อืม
เข้มข้นไหม
อืม
คือตอนเนี้ยนาต้ามีความสุขมาก
ก็คือในขันโตกนะครับจะประกอบไปด้วยตัวด้านบนพานนะครับผมจะเป็นน้ำพริกอ่องไก่บ้านนะครับ
อืม
แล้วก็มีอ่าผักนะครับตามฤดูกาลนะครับเคียง ส่วนด้านล่างนะครับลงมาอ่าด้านขวามือของลูกค้านะครับ จะเป็นอ่าฮังเลนะครับผมสามารถเลือกได้ฮังเลหมูแล้วก็
อืมฮังเล
ฮังเลเนื้อนะครับ
อืม
อืม
ใช่ไหม
อร่อย ขอบคุณดาต้าและเก๋มาก ๆ เลยที่ให้เกียรติ LuxuO
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย
Hangout นะคะ
ขอบคุณนะค
จริง ๆถือว่าเป็น
ค่ะจริงๆ
ะ
อี พี
วันนี้อร่อยมากจริงๆรู้สึกว่าเราแบบได้เปิดประสบการณ์อาหารเหนือแบบ
ใช่ใช่
fine dining เป็นครั้งแรกแล้วเราแบบเออเราประทับใจมากเนาะ
ใช่ ใช่ยอมรับว่าไม่ผิดหวังมันเราแบบมันนอกจากได้กินรสชาติของความเป็น authentic ได้ความว้าวได้อะไรอย่างเงี้ยที่มันเพิ่มขึ้น
อืมอืม มันดีทุกจานเลยเนาะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องนอกจากขอบคุณน้องๆแล้วเนี่ยที่สำคัญเลยก่อนที่เราจะไปรับประทานขนมสุดท้ายแล้วก็จิบชานะคะ ก็ขอขอบคุณร้านนอสนะคะ สุขุมวิท สามสิบสาม นะคะ ถือเป็น Gastronomy of Lanna นะคะ เป็นอาหารเหนือที่ทำเป็น Fine Dining ที่สำคัญคือมี element ของรสชาติใหม่ ใครที่อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ในการทานอาหาร Fine Dining ในรูปแบบอาหารเหนือนะคะ ต้าก็ขอแนะนำนะคะ แล้วพบกับต้าใหม่นะคะกับ อี พี หน้านะคะ จะไปร้านไหนจะไปกับใครเนี่ยต้องติดตามนะคะ วันนี้มา Cheers ค่ะ
Cheers ค่ะ Cheers ค่ะ Cheers Cheers Cheers
เย้